น้ำเดือดแล้วก็ใส่เครื่องสมุนไพรลงไปนะครับต้มยำปลาช่อนน้ำใสอีกแล้วนะครับเพื่อนๆวันนี้สมุนไพรเดือดแล้วเราก็ใส่ปลาช่อนลงไปเลยครับนี่ต้มปลาช่อนนะครับวันนี้น้ำใสนะครับปรุงรสดีไปเลยนะครับอืมปรุงรสไปเลยนะเพื่อนนะ ตามด้วยเกลือไปเลยครับอันนี้รสชาติตามใจชอบนะครับอืม เพื่อนๆถามว่าทำไมกินต้มบ่อยจังอ๋อผมชอบกินต้มยำอยู่แล้วนะครับนี่ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนด้วยนะครับนี่กินต้มยำเราจะไล่ไล่หวัดไล่ไล่เสมหะนะครับรอเดือดสิบนาทีนะครับเดือดได้ที่แล้ว นี่หอมผักชีไปเลยครับ ต้มยำปลาช่อนน้ำใสวันนี้ตามด้วยพริกขี้หนูสวนพริกแห้งตำโอ้โหเพื่อนนะ วันนี้เดือดดัดดานเลยนะครับต้มยำปลาช่อน ตามด้วยมะนาวหนึ่งซีกสูตรเรานะครับโอ้โหเผ็ดๆนะเพื่อนนะ ตามด้วยน้ำปลาหนึ่งรอบอือหือ นี่เป็นไงมันเผ็ดเลยเด็ดดานเลยนะเพื่อนนะนี่โอ้โหพุงเป็นไงเพื่อนนะ มากินข้าวด้วยกันครับนี่ต้มยำปลาช่อนน้ำใสนี่พุงยังใหญ่เลยนะเด้งดึงดึงดึงเดือดเลยครับ โอ้โหเดือดปัดปัดปัดเลยนะเพื่อนนะ นี่ชิมเลยเรา ไม่ต้องมาดราม่าแล้ว อือหือทีเดียวเลยสุดยอดเยี่ยมอือหือ ต้มยำปลาช่อนน้ำใสพุงปลาเนื้อนะครับเพื่อนๆนะเผ็ดๆเลยเนี่ย อืมเป็นหวัดด้วยนะครับนี่ มากินข้าวด้วยกันนะครับเพื่อนๆนะโอ้โหพุงใหญ่เท่าหน้าผมเลยโอ้โห กินอีกรอบนึงโอ้โหเดือดปัดปัดปัดเลยนะ อือหือ ทีเดียวเลยสุดยอดต้มยำน้ำใสปลาช่อนสุดยอดจริงๆเยี่ยมสุดบ้านเขายงฟุบแจ๋วมากินข้าวด้วยกันนะครับเพื่อนๆนี่ของอร่อยนะครับอือหือสุดยอดกับแก้มก็ได้กับข้าวก็ดีครับสำหรับ สายกับแก้มสายดื่มนะครับนี่ ผงยังใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆนะมากินข้าวด้วยกันครับ สวัสดีครับเยี่ยม